สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพี่น้อง ห้องหอไซเราเกาะ
ตอนนี้แวะ
อุทุมพรบ่
ไม่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง ยังบ่ทันได้ฮอดอุทุมพรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ แล้วอยู่อีกประมาณบ่ถึงร้อยกิโลดอก ไม่ถึงร้อยกิโลนะคะ ก็จะถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ บ้านน้องคู่ จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยแวะกินข้าวก่อนค่ะตอนนี้ อยู่ปั๊มหยังนี่ ปั๊มหยังนี่
ปั๊ม ปั๊มปตทรัตนบุรี
เออ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยกินข้าวก่อนนะคะ กับข้าว นี่ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง แวะเติมกำลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงบ้านน้อง ผัดกะเพราเครื่องใน ไปไสก็บ่มุมผัดกะเพราค่ะ อุ้ย มุมนี้คือจั่ง คือจั่งเบิ่งใหญ่แท้ บ่ค่ะ ปกติก็ใหญ่อยู่แล้ว ป๊าด ช้อนแหม เขาเอิ้นช้อน ช้อนหรือบ่วง ว่าแม่น อั่น ว่าแม่นทัพพี ใหญ่หลาย อันนี้เป็นข้าวเช้า อืม แซ่บอยู่ แต่ว่าเพิ่นใส่ขิง บ่มักขิง กะเพรา ข้าวเช้าตอนจักโมงนี่
บ่ายสาม
บ่ายสาม ช้อนใหญ่หลายเลยสิเข้าปากบ่ได้ สิฮอดบ้านน้องจักโมงน้อนี่เนาะ ฟ้าวกินก่อนค่ะ เดินทางมาจากบ้าน จากประทายมาสองร้อยกว่า ยำกุ้งสด
ยี่สิบบาท
จักบาทเกาะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ คือถูก อืม แซ่บพร้อม กุ้งได้บักหลายตัว ย้านกินบ่เบิดอีกอยู่ คิดว่าบ่เบิดข้าว แท้แน่นอน แซ่บแต่ว่ากินบ่เบิด แปลกบ่ ได้หลายมั้ง คลิปนี้ก็สิให้พ่อๆแม่ๆมาเบิ่งว่า สิบอกว่าฮอดไสแล้วก็ให้เบิ่งกินข้าว แล้วก็มื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะงานบ้านน้องนะคะ งานบ้านน้องมื้อนี้ศิลปินวงสองนะคะไปขึ้นรับเชิญนะคะ หลายคนหลายผู้หลายคนนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ ในบัตรราคา ร้อยสามสิบเก้า ฝากพ่อๆแม่ๆเข้าไปให้กำลังใจลูกๆน้องๆทั้งวงหนึ่งวงสองเลยเด้อค่ะเด้อทักไปที่แฟนเพจนะคะแอลฟาแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอีกแค่บ่กี่ชั่วโมงเลยพี่น้องงานวันนี้แล้วนะคะหรือผู้ใดที่ตอนนี้อยู่บ้านอีหลาแล้วนะคะมาเฮ็ดบุญบ้านอีหลา กะ <coughs> ให้กำลังใจกันนะคะพี่น้องให้กำลังใจกันอยู่ที่หน้าเวทีนะคะแต่ก็ตั้งใจมาม่วนอยู่แล้วล่ะเนาะตั้งใจมาม่วนมาเอาบุญนำกันร่วมกันอยู่แล้วถ้างั้นรอเจอกันนะคะพี่น้องค่ะลูกก็กำลังจะเดินทางไปนะคะอีกบ่โดนค่ะอีกไม่นานเอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเดินทางต่อนะคะเจอกันแน่นอนนะคะที่บ้านน้องคู่บ้านนิลาอุ๋งอิ๋งนะคะบ๊ายบายค่ะเริ่มอิ่มแล้วกินได้ส่ำนั้นล่ะบ๊ายบาย